แบบคนจริงดีกว่า ขอบคุณค่ะ เพลงนี้ใช่ไหม ชอบแบบนี้เหรอ ชอบแบบนี้จริงไหม เป็นออกที่ไหนดีอะ ก็ยังไม่มีคนอธิบายเลยเล่นโปรต้องยังไงอะบอกแล้วว่าโปรจริงต้อง โอนตรง ขอบคุณค่ะ โสดเหมือนเดิมค่ะ โสดอยู่เนาะ ทำไมต้องคิดว่าไม่โสดอะ ตามไปเอฟอื่นที่ไม่ใช่ไอจี เล่นไหนอะ ต้องไปไลฟ์ในไหนอะไม่อยากอะไรในไอจีอะ มีช่องทางแนะนำไหมคะช่องทางธรรมชาติอะ ฝนตกอีกเศร้าจริงๆอะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่ได้ติดตามใครเลยนะในเนี้ย หรือว่าเราต้องควรจะติดตามใครดี เอฟแบนเหรอ ยังเล่นไม่เป็นเลยอะ แต่โหลดเอาไว้แล้วแต่ยังแบบเล่นไม่ถนัดอะ <laughs> ปั่นก่อนปั่นก่อน รอคนชอบเยอะๆก่อนแล้วค่อยไปไลฟ์ ขอบคุณนะคะ ชื่อพิมพ์ค่ะสวัสดีค่ะนี่ค่ะ สวัสดีครับ ห้องล็อก ไปแอปไหนดีอะ